The data we got from the dive at Diablos Reef shows that just before creatures go into a frenzy, there is a surge of electromagnetic waves.
ยิงโดน ยิงโดนนั่นมาเลย
During the night dive, that same surge happened again right before the attack.
ตรงกระโดงครีบ มัน โอ้โหไม่ตายอีก
We traced it in an unexplored area of the seabed.
ยังไม่ตายอีก อึดมาก
Go see what you can find.
สามนัดหนึ่ง จริงๆเมื่อกี้ก็โดนเน้นๆแล้วนะ โอ้โหศพคนนะครับ โดนมาถ่วงน้ำนะเพื่อนๆ ถูกจับมัดถ่วงน้ำ น่าจะเป็นกลุ่มของพวกยาค้ายาเสพติดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยดูค่าถ่วงน้ำ เนี่ยครับ อุ้ยปลาหมึกยักษ์ เออ ได้เจอสักที เจ้าปลาหมึกยักษ์นะครับ อื้อหือ เจ้านี่มันร้ายจริงๆเลย คิดว่าเรากลัวมันหรือไง แพ็คพยาบาลนะครับ ต้องเก็บ โอ้โห งู สามตัวเลยอ่ะ พระเจ้า ยิงยากหน่อยนะครับ พวกงูนี้ต้องยิงให้โดน ดูมันเลื้อยมาดิ มันร้ายนะครับ พวกงูพวกนี้มันเลื้อยมาจะกัดเราให้ได้เลย เนี่ยอีกตัวหนึ่งละ โอ้โห ไม่โดน เอ้ย โดน โดนมันกัดจนได้ มึนนะครับ มันมีพิษ ยิงยากจริงงูพวกนี้ แต่ผมไม่อยากใช้ปืนดีอ่ะ เนี่ยไม่อยากใช้ปืนดีเลยนะครับ เสียดายกระสุน มาเก็บ มาเก็บกระสุนกันนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรอีกไหมเนี่ยครับกระสุนเก็บให้หมดนะครับ ถังอ๊อกซิเจนผมก็ใกล้เดี้ยงละใกล้หมดละ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ มันเห็นแวบๆ อืม ฉลาม หายไปไหนละ นี่มาสิเพื่อนมาสิมามา อืมจะกัดจะกัด โอ้โหยังกัดได้อีก โอ้โหสามนัดยังไม่ตายอ่ะเพื่อนๆคิดดูดิ อึดมาก โอเคอ๊อกซิเจนผมร้องละ ถังอ๊อกซิเจนหมดนะครับ เดี๋ยวไปไปตาม
This is very disturbing. Those bodies appear to be the fishermen from the Odyssey that sank a few weeks ago.
อืม เป็นลูกเรือประมงเหรอ เจ้าปลาสิงโตทะเลนี่มันร้ายเหมือนกันนะครับระวังโดนพิษมันนะเพื่อนๆ งูนี่มาทีนี่แบบสามสี่ตัวเลยอะ เดี๋ยวต้องไปตามเนี่ยครับ เข็มทิศนะครับที่ชี้อยู่ข้างบนสุดของเนี่ยครับหน้าจอที่เป็นรูปลังนะครับเป็นรูปกล่องสมบัติต้องไปตามนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือของที่เราต้องเก็บนะครับ อ๋อเต็มหมดแล้วโอเค เนี่ยครับกล่องสมบัติหาดูนะครับเพื่อนๆมันอยู่แถวนี้เพราะว่ามันจะมีเสียงวิ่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 งอยู่แสดงว่าเป็นกล่องสมบัตินะครับ มันเป็นกล่องเล็กๆนะครับเพื่อนๆไม่ใหญ่เลย นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดมันนะครับเพื่อนๆมันจะมีสมบัติให้เราเก็บนะครับ เป็นทองคำ ได้เยอะนะครับเที่ยวนี้โอ้โห ได้หัวกะโหลกทองคำ ราคาตั้งหนึ่งพันเนี่ย ทองคำหนึ่งพันเลยนะครับเพื่อนๆเยอะนะ เอ้าฉลาม แล้วก็หาต่อนะครับ เอ้างูอีกละ เสียงเหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ ใช่จริงๆด้วย มาดีมาดี มาสิมา จะยิงให้หงายเลย โอ้ยหืม นัดเดียวต้องเอาให้ตาย เจ้างูนี่ก็เหมือนกันนะครับระวังด้วย เหมือนปลาปิรันย่าเลยไม่ใช่มั้ง อุ้ยไม่โดนหืม ฉลามอีกตัวหนึ่ง สองตัวเลยอ่ะ สมบัติอยู่ข้างล่างนะครับ อือหือเจ้านี่ไม่ตาย พยายามว่ายหนีนะครับเพื่อนๆ ตายแล้ว แล้วมาเอาสมบัตินะครับ เก็บให้หมดเลยนะเพื่อนๆ ทองคำนะครับ โอ้โห อึดมาก อุ้ยงู เกือบ อื้อหือ อ๋อ ตกใจนึกว่าฉลาม เดี๋ยวไปเอาถังอ๊อกซิเจนก่อนนะครับ อืม ฉลามอีกตัวหนึ่ง ตาย ถังอ๊อกซิเจนนะครับ รู้สึกเหมือนปลาหมึกมันอยู่ใกล้ๆนี้แหละ อื้อหือ ไม่ยอมตายง่ายๆเลย ไอ้เจ้าฉลามตัวนี้นะครับ ตาย อื้อหือ ว่ายตามมาข้างหลังเงียบๆเลยอะ มองไม่เห็น เรียบร้อยนะครับ โอ้โห มีอีกตัวหนึ่ง อื้อหือ มาสิ โอ้โห ยิงไม่โดน ไม่ตายอีก อืม อึดมาก อึดนะครับ อึดเลยอะเมื่อกี้ โอ้ยอยากเจอ อยากเจอปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก อยากกินปลาหมึกย่างนะครับเพื่อนๆ สัญลักษณ์รูปปลาหมึกนะครับ เนี่ยมุมขวาบนนี่ผมว่าก็มีส่วนนะ ถ้ามันแดงมากๆนี้แสดงว่าเราเข้าใกล้มันมากนะครับ อะไรอะอยู่ข้างล่าง หรือว่าเป็นแค่แสงเฉยๆอันนี้เหมือนเป็นปืนลูกซองใต้น้ำนะครับเพื่อนๆ ผมว่ามันก็เจ๋งดีนะนี่มันปลาอะไร ตัวเบิ่มเลยนะ ปลาวาฬเนาะ อืม อุ๊ย งู อุ๊ย โดน จนได้ไม่ทันเลยอะไม่ทันมันนะครับ เมื่อกี้ ไม่ทันเลยอะ มันกัดชึบพอดีเลย เอ้า อีกตัวหนึ่งเหรอ ตายแล้วนี่ เจ้าฉลาม เอ้า ตาย อุ๊ย มาใกล้มากเส้นเส้นนี่น่าจะเป็นตัวปลาหมึกนะครับ มัน มันว่ายผ่านแน่ๆเลย เดี๋ยวผมไปเอาถังอ๊อกซิเจนก่อน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วอืม ร้าย มันร้าย มันร้าย เจ้าฉลามเนี่ยครับมันมาอีกแล้ว โอ้โห มาสองตัวเลยอ่ะ โอ้โห สาม สามตัวเลยนะครับ เอาสิ อ๊อกซิเจนใกล้หมดแล้วอ่ะผมต้องไปอ๊อกซิเจนก่อนนะครับ เอ้ยมาสิ โดน เจ้านี่มันร้ายจริงๆดูมันว่ายหนีอีก มาสิเพื่อน มันมาแล้ววกกลับมาแล้ว เอาสิเอาสิ มาสิมา จะหนีไปไหนเพื่อน มามาสิมา สิ โอ้ยยิงไม่โดนหรอ ยิงไม่โดนเฉยเลยอะเมื่อกี้ มาตอนไหน โอ้โหโดนกัด มันร้ายจริงๆ อันนี้ดำน้ำรอบที่แปดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูดำน้ำรอบต่อไปรอบที่เก้านะครับ